สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับปลากรอบคือเก่าคือเดิมนะคะมื้อนี้ก็อยู่ป่าหน่อไม้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ
มีฝ่าเบื่อนะครับ
อย่าฝ่าเบื่อเด้อค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดคลิปหน่อไม้เรื่อยๆเลยค่ะ ยาวเลยนะคะเนี่ย
อย่าฝ่าเบื่อนะครับเด้อหาหน่อไม้ก็เลยการหาหน่อไม้ป๊าดจากโน้นอ่ะ
นี่ค่ะ สี่
ห้า
ห้า
ป่า อ่าไหน
ค่ะสี่ค่ะ
จับเข้าไป
คือก็จังบัง
หน่อไม้อยู่ด้วยกันสี่ห้าหน่อนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ดูดูแต่ว่าหนอเอาเล็กเกินเราก็ไม่เอาเนาะ
แม่นหนูเกิน
หาหน่อไม้อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ป๊าดผู้พูดหลายหน่อซะได้อผู้
นั่นแหละแต่แต่ถ้าไม่สับหน่อนี้ออกก็คือเอาไม่ได้ค่ะ
หาน ต้องสับต้องสับ
ต้องสับออกนะคะ
ถ้าเราขายก็ยากอยู่หน่อน้อยต้มกินก็ได้อยู่
ต้มกับหน่อไม้นั่นแหละ
ขากหลายพี่น้อง อย่าฟ้าเบื่ออย่าฟ้าเบื่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ
มาเป็นกำลังใจแรงใจคอมเมนต์
กำลังแรงใจ
กด ซับสไครบ์ กดไลค์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน
เอียงนี่
เนี่ยน้ำมัน
บ่นึกว่าหยอดทำไม
นั่งหาเลยเด้อพี่น้อง
บ่ไหว
ไม่ไหวแล้วนั่งหามื้อนี้เมื่อยเมื่อยครับ
หาหลายรอบแล้วค่ะนี่ หาเห็ดปวกเห็ดอะไรมาบ้างแล้ว ก็เลย มา หาหน่อไม้ต่ออึบ ลุกก็ยากไปก็ยาก
โอ้ ปลายมันหู ยับไปพุ่งก็มีอีก
โถเยอะแยะ
โอ้กอเดียวพี่น้องหน่อไม้หลายคัก สับเอาสับเอาพี่น้อง
น้อยยาว
หน้าหน่อไม้ก็ต้องหาหน่อไม้เนาะเฮ้ย
ป๊าบอยากให้ เอฟ ซี ดู
อย่างอีกหน่อไม้ปะ
หนัง กระดักกระโดดแท้
หลายปะ
นี่
อืมพี่น้อง
นี่ นี่ มันออกจิ้มจิ้มกันเลยด้วยค่ะพี่ มาเบิ้งค่ะพี่
เข้าไปเบิ้งพี่น้อง
ออกจิ้มจิ้มกันเลย โอ้โห
ป่า ปานมะกล้วย
โอ้โหยอดมันก็โอ้ เยอะเยอะเยอะ เอ้า
ปานโอ้
เอ้า เอ้า
โอ้ย
พี่
นี่ละหน้าปก
เอ้า
โอ้แม่น
โว้ ตกใจเบิด
ยับอีกทางในผมคือซิมีอีก
<laughs>
เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหนอ
เดี๋ยว ขอเอาแบบงาม ขอเอาแบบงามๆก่อน
เจ็ดหนอพี่น้องเอ้ย คักบ่
คักคักคัก อ่ะ นี่ ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้ยสาวเสริมกับสาวเสริมท้ออยากควายกับสาวเสริมเด้ การหาหน่อไม้นี่
นี่ เอฟ ซีขาดู
สาวเสริมเอ้ยมีแต่หน่อขาวๆเด้อ
ดู เอฟ ซี ค่ะ
โอ้ยผูกพี่น้อง
พี่นี่ก็ด้วยนี่
โอ้ยผูก โพดโพด โพดโพดม่วงเตะ
กอนี้สุดๆเลยค่ะ
เอาเลยครับ
บาทเดียวนะคะ
มีแต่หน่อขาวๆเด้อ กองอยู่คือมีกอเดียวเด้อเนี่ย บ่แม่นหลายกอ
เว้ย
บ่แม่นน้อยเกินบ่
นี่ดอก
น้อยเกินก็เราก็ทมไว้ มาเอาผู้เดียว น้อยเกินบ่เอาหลายอยู่พี่น้อง หลายอีหลีแต่มันน้อยเกินก็ทมทมไว้ สักสามสี่วัน สองสามวัน
พรุ่งนี้ก็ขึ้นแล้วนี่
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นแล้วนี่
โอ้ขึ้นไวนะ ขึ้นไวขนาดพี่น้องเอ้ย หน้าก็สิแหลมขึ้นมาใหม่ละ มีออเดอร์นะครับมีออเดอร์ ไหนอีกฝุ่นก็มี
นี่นะคะ โอ้ถอยหลังไปสิตกจะฟังเนาะ เกือบเกือบลืม
มันเป็นห้วย ลึกกี่บน ลึก
อุ้ยนี่
กี่เนาะ
สอง
สองนอพี่น้องกอเดียว ถ้า ตัวน้อยนะใหญ่โอ้ เต็ม ใช้สอง โอ้ข้างใน
สี่ขา เฮ้ย จัดไป อย่าให้เสีย โอ้ย โอ้ยติดค่ะติดแน่เลยค่ะ เอาข้างในด้วย
ไงบ่
ไง เขาว่ากันนี่แหละ
นี่ดิน้อยเกินป่ะ น้อยเกิน
ลืมลืม ที่ซับจังไดล่ะที่นี่ ได้หยอดก็เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสับยากเหลือเกิน
คักเถอะพี่น้องขาวๆยอดชมพูชมพูเด้อนี่บ่
อืม
คือสับคักแท้
เล็บมันขวาง
แม่นนะ
ฮะ
แม่นนี่เห็นอยู่บ่อันนี้สีแดงๆแม่นน้องฟอดแม่นบ่อ๋อข้างในพู้นพี่น้อง
ถ้าไม่ใช่จะลื้อทำไม
โอ้คักคักคักโอ้โหหมวกแดง
โหนนี่
เห็นอีกแล้ว
เห็นอีกแล้ว
ข้างในเด้อพี่น้อง
จะอ้อมกอมาเลยดิ
นี่รอเบิ่งนี้หลายหน่อแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
โอ้ย
สิบสามสิบสี่
เอฟซีค่ะ
สิบสี่ฮะทำยังน่ะบ่นแล้วพี่น้องบ่นกอแล้ว
ออกได้บ่
บ่นกอแล้ว
สองอยู่ข้างในนี่
หืม
สองเธออ้อมออกฝั่งนู้นก็ได้
ไป
เอาทิ้งทิ้งออกมาเอาไป
ไปพี่น้องลุงป้าเอาอาไปอ้อมสดๆไม่ตัดต่อเพราะว่าตัดไม่ได้เพื่อนพี่น้องกองอยู่ทำไมมาเด้อมาเด้อ
กว่าจะรอดมาได้นี่
หืมยอดชมพูชมพูนะพี่น้องอันนี้ก็แม่น
แมน
โอ้คักเถอะพี่น้อง
ข้างในนี่น้ำนี่นี่ค่ะดูพื้นที่ที่หนูรอดมานะคะแคบมาก
คนบ้าไงหลอด
ปาด
ครับครับโอ้ยหมดหลายพี่น้องพัน
นี่
นี่เดียวบ่
เห็นแล้ว
มันก็สิจบอยู่ที่กอเดียวนี่แหล้ว ทำไมมันหลายพี่น้อง
แต่ว่าเราให้คือแห้ง
กอเดียวก็เหลือเฟือพี่น้องเอ้ย กินบ่หมด หลายคัก
อึ๊บ โอ้ย ลุกก่อนนะคะ อึ๊บ ลุกยังเซเลยค่ะ หน่อไม้ทับ ปาดกอเดียวได้นี่พี่น้อง ใส่
ไปไปนับให้ เอฟ ซี ดู
โอ้กอเดียวบ่นี่
โอ้ยกอเดียวแล้วเนาะ นี่อยู่ในกระเป๋าก็ต่างหากด้วยพี่น้อง
ในกระเป๋าก็ต่างหากค่ะ
เต็ม
อ่ะในกอนี้นะมาทับดูหนึ่ง
หนึ่ง
สองนะคะ
นับเผื่อตัวนั้นด้วยที่เอา
สาม สี่ ไหนขยืมมีด ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสอง สิบสาม
จังหนอ
สิบ หกหน่อ
สิบหกหนอ ก็กอเดียวพี่น้อง
ยังไม่ได้รวมตัวที่ไม่ได้สับเลยนะคะเนี่ย
เจ็ดสิบแปดคนแล้วเนาะ
ยี่สิบกว่าหน่อเนี่ย
อ่ะ
ไม่ไม่ถ่ายข้างบนก่อนหรอ
แต่นี่แหละ
อืมค่ะ
พักหลายพี่น้อง
เต็มกระเป๋าแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยสวัสดีครับ